Hi guys, this is Bella here. Good morning, and this is beautiful morning. It was raining last night, so today I'm gonna show you the simple workout, fifteen minutes to burn more fat during your vacation. สวัสดีค่ะเบลล่านะคะ เช้าอากาศสดใสมากเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกันไหมคะที่เรามา vacation แล้วก็ enjoy ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กินกินกินมีความสุขมารู้ตัวอีกทีตัวก็จะบวมบวมๆอืดๆ วันนี้นะคะเบลล่าเลยมีท่า workout ที่จะ burn fat ค่ะประมาณ สิบห้า นาทีเอง แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาที่ workout กันนะคะ ที่เบลล่าจะมาโชว์วันนี้นะคะ พร้อมไหมคะ ก่อนไปนะคะ กด sub ช่องเบลล่าก่อนค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไปวิ่งเบาๆกันค่ะ warm up ร่างกายสัก สี่ถึงห้า นาทีนะคะ ทุกครั้งนะคะก่อนที่เราจะออกกำลังกาย เราจะต้อง warm up ร่างกายก่อนค่ะ ใครไม่ไหวก็เป็นเดินหรือว่าเดินเร็วๆก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยให้เราได้ warm up ร่างกายสัก สี่ถึงห้า นาทีก็ยังดีค่ะ ไปค่ะ ไปวิ่งกันค่ะ สรุปว่าเป็นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงบริเวณโล่งๆ แล้วก็มีวิลล่าต่างๆ เป็น background ค่ะ สวยมากมาค่ะ ก่อนไปออกกำลังกายนะคะเบลล่าจะต้องมีดอกค่ะ ติดดอกค่ะ Dog is my signature พร้อมไหมคะ ไปออกกำลังกาย burn fat กันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ เป็น high knee แบบนี้นะคะ เป็นการเริ่มนะคะ ก็จริงๆแล้วก็จะเป็น warm up นี่แหละค่ะ เริ่มไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็น dynamic workout นะคะ วันนี้เริ่มจากช้าๆไปก่อนนะคะ high knees แบบนี้เลยนะคะ ให้เกร็งไว้ที่หน้าท้องค่ะ มันจะได้หน้าท้องด้วยได้ขาด้วย และถ้าใครสามารถทำได้นะคะ ให้เราวิ่ง high knees แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบ low impact หรือว่าเรารู้สึกไม่ไหวนะคะ ก็เป็นเหมือนสักครู่นะคะ ก็คือค่อยๆนะคะ เอาขาขึ้นมาเป็น high knee ครบ ห้าสิบ วินาทีแล้วนะคะ พัก สิบ วินาทีแล้วเรามาต่อด้วยท่าที่ สอง ค่ะ คือ curtsy lunge with shoulder press แบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ทั้งในส่วนของแขนนะคะ ส่วนของ core body แล้วก็ส่วนของ lower body ก็คือขานะคะ ขาด้านหน้านะคะ เราจะไม่ล้ำไปข้างหน้าค่ะ ให้อยู่ตรงกันเลยนะคะกับเข่า ส่วนขาด้านหลังก็ย่อแบบนี้เลยนะคะทำไปตามจังหวะตามเพจของเราได้เลยค่ะ ห้าสิบ วินาทีเหมือนกันนะคะ หรือใครอยากจะให้ลดกว่านั้นเป็น สี่สิบ วินาทีก็ได้ค่ะ ถ้าเราเหนื่อยนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ช่วง vacation เราจะ enjoy มากเกินไป ใครรู้สึกผิดนะคะ ก็มาตั้งใจออกกำลังกายแบบ burn fat แบบนี้กันเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ สลับข้างกันแบบนี้ สู้ๆนะคะทุกคน นี่แค่ท่าที่สองเองค่ะ โอเค พักสัก สิบ วินาทีหรือ สิบห้า วินาที เดี๋ยวเรามาต่อด้วยท่าที่สามกันค่ะ ท่าที่สามนะคะทุกคนคือ side kick ค่ะ เราย่อเข่านะคะ แล้วก็เตะไปด้านขวา ย่อแล้วเตะไปด้านซ้ายแบบนี้สลับกันนะคะ ง่ายๆเลย ถ้าย่อเอาไว้นะคะ เราก็ได้จะได้ช่วง lower body ช่วงขาด้วยนะคะ side kick แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้พยายามไว้นะคะ ยกขาให้สูงเข้าไว้นะคะ เป็นแบบยกขาด้านข้างนะคะ เราจะได้ในส่วนของ oblique นะคะ คือช่วงข้างๆของ core body หรือว่าลำตัวด้วยนะคะ ท่านี้เราจะเน้น lower body นะคะ โดยเน้น inner thighs แล้วก็ outer thighs นะคะ ได้ทั้งขาด้านในและขาด้านนอกด้วยค่ะ ให้ fat มัน crying นะคะ burn fat มันค่ะ ในช่วงที่เรากินเยอะๆนะคะ เราจะต้องมาออกกำลังกายสลัด fat ออกไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ พักสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ ต่อไปค่ะ ท่าที่สี่ คือ squat นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ squat เนี่ยจะทำให้เราได้ burn ในส่วนของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายด้วยนะคะ เบลล่าจะทำแบบ squat แบบที่เอาขามาชิดกันนะคะ แล้วก็ห่างกัน เราจะได้ทั้งส่วนของก้น ส่วนของสะโพก แล้วก็ต้นขาค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะ burn more fat นะคะ ก็แบบนี้ได้เลยค่ะ jump squat ค่ะ จริงๆมันเหนื่อยมากเลยนะคะท่านี้ยิ่งเรา burn ในกล้ามเนื้อส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายก็คือช่วงสะโพกต้นขาด้วยนะคะ จะได้ burn fat มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสตรงส่วนนี้นะคะ ส่วน squat นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ พยายามเข้าไว้แล้วก็อย่าลืมนะคะ หายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆ ไม่กลั้นหายใจนะคะ สู้ค่ะ สู้เข้าไว้ค่ะ jump squat ค่ะ พัก สิบ วินาทีค่ะ โอเคค่ะ ต่อกันเลยนะคะ โดยท่าที่ ห้า ค่ะ twist punch นะคะ ให้ทุกคนเกร็งในส่วนของลำตัวไว้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ใช้แขนของเรานะคะ บิดไปด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ เหมือนเราต่อยไปข้างๆค่ะ สลับกันเลยค่ะ โดยที่ให้ในส่วนของลำตัวหรือว่า core body นะคะ เกร็งแล้วก็โฟกัสไปนะคะ โฟกัสไว้นะคะ จะไม่เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าท่านี้นะคะ เราจะได้ในส่วนของตรงส่วนกลางของลำตัว ครบ สี่สิบ หรือว่า ห้าสิบ วินาทีแล้วนะคะ ก็พักค่ะ เราจะไปกันท่าต่อไปเลย คือท่าที่ หก ค่ะ ท่านี้ก็คือ lunge front kick นะคะ ให้เราเนี่ยย่อเข่าทางด้านซ้ายไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เตะขาด้านขวานะคะ ไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ เราทำข้างเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับไปทำอีกข้างหนึ่ง ก็โฟกัสไว้นะคะ เข่าซ้ายนะคะ จะไม่เลยปลายเท้าซ้าย ให้โฟกัสไว้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำเร็วๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะโฟกัสถูกจุดจริงๆนะคะ เน้นพวกกล้ามเนื้อ เราไม่ต้องทำเร็วนะคะ ให้เราโฟกัส แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก ไม่กลั้นลมหายใจค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ ห้าสิบ วินาที โอเคค่ะ พักนะคะ ต่อไปสลับไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ Lunge front kick นะคะ ต่อไปก็เป็นอีกข้างหนึ่ง คราวนี้จะเป็นย่อเข่าขวานะคะ แล้วก็เตะขาด้านซ้ายไปข้างหน้าค่ะ เราจะได้ในส่วนของลำตัวไปเต็มๆเลยนะคะ ในส่วนของข้างๆ core body ก็คือ oblique นะคะ แล้วก็ช่วงต้นขา ช่วงขานี่แน่นอนเลยค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆนะคะ ท่าที่หกแล้วนะคะ ท่าที่หกเนี่ยจะทำสลับกันนะคะ นี่สู้ต่อไปค่ะ ตอนทำเนี่ยอาจจะมีเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ไม่อยากให้ทุกคนหยุดนะคะ ให้ทุกคนทำไปเรื่อยๆ อาจจะเบาๆนิดนึง ถ้าเราหายเหนื่อยแล้ว อาจจะกลับมาทำก็ได้ค่ะ ครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ พักก่อนแป๊บนึงค่ะ สิบ วินาทีหรือ สิบห้า วินาที หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ต่อกันด้วยท่าที่เจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ คือ step jack หรือว่า jumping jack นั่นเองนะคะ แหมเราทำท่านี้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตั้งแต่อนุบาลเลยก็ว่าได้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะสำหรับคนที่สามารถกระโดดได้นะคะ ก็คือทำเป็น jumping jack แบบปกตินะคะ ใครที่กระโดดไม่ได้นะคะ ก็แค่ย่อเข่าลงนะคะ ไม่ต้องกระโดดแบบนี้นะคะ ทำเป็นแบบ low impact ได้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ท่านี้จะบอกว่าเหนื่อยมากจริงๆนะคะ เพราะว่าเรากระโดดนะคะ ครบแล้วก็พักค่ะ จริงๆบางท่าเบลล่าก็ไม่ถึง ห้าสิบ วินาทีนะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำนะคะ burnfat ไปนะคะ อาจจะไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ ต่อไปค่ะ ท่าที่แปดแล้วนะคะทุกคนคือ squat and twisting knee lift ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เรา squat ลงไม่ให้เข่าเลยปลายเท้า แล้วก็สลับกันยกเข่านะคะ ไปด้านขวาด้านซ้ายแบบนี้เลยนะคะ ก็คือให้เรา twist โดยการยกเข่าซ้าย squat แล้วก็ยกเข่าขวาแบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะได้ทั้งในส่วนของลำตัว ในส่วนของสะโพกต้นขาขาแน่นอนค่ะ แล้วก็ช่วงแขนด้วยนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่หยุดไม่ยอมแพ้ค่ะ อ่ะ ครบแล้วนะคะ พักค่ะ พักสักครู่ ไปค่ะ สู้ต่อค่ะ ท่าที่เก้าค่ะ คือท่า cross knee to elbow ค่ะ ท่านี้เราจะได้ในส่วนของลำตัวนะคะ หน้าท้องไปเต็มๆด้วยนะคะ แล้วก็ขาค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทำไปตามจังหวะของเราค่ะ ซ้ายขวานะคะ สลับในส่วนของเข่าที่ยกนะคะ cross knee to elbow ท่านี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน ท่านี้ไม่เหนื่อยมากนะคะ ทำไปค่ะ ทำไปเลย หายใจเข้า หายใจออกไปเรื่อยๆนะคะ deep inhale deep exhale ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ก่อนจะไปท่าที่สิบเราพักแป๊บหนึ่งนะคะ สิบถึงสิบห้า วินาที หรือมากกว่านั้นได้นิดหน่อยค่ะ Single leg hop นะคะ ท่านี้นะคะ เราจะยกขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ ขาขวาก็ได้ขาซ้ายก็ได้ หรือจะตามเบลล่าก็ได้นะคะ ยกขาขวาขึ้นมาก่อน แล้วก็เราก็ hop ตัวแบบนี้นะคะ เหมือนเราเขย่งเขย่งไปนะคะ ให้ครบ สี่สิบ วิ หรือว่า ห้าสิบ วิ และสลับไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ท่านี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณ มีเดียมนะคะ ไม่หนักจนเกินไปหรือว่าไม่เบาจนเกินไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนสู้ๆค่ะ เราจะได้ในส่วนของขาแล้วก็ส่วนของน่องไปเต็มๆเลยค่ะ โอเคค่ะ พักสักครู่นะคะ อึดใจเดียว ต่อไปท่าที่ สิบเอ็ด นะคะ อาจจะหนักนิดนึงนะคะ jumping with push up ค่ะ นี่ค่ะ เรา push up ไปตามที่เราได้นะคะ ขึ้นมาจัมหรือว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่อยากจะ modification นะคะ เราก็สามารถวางเข่าลงได้นะคะ หรือถ้าใครสามารถไหวนะคะ ก็จะเป็น plank เป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะลงไป push up ค่ะ push up ขึ้นมานะคะ อาจจะยากนิดนึงสำหรับผู้หญิงนะคะ ขึ้นมา jumping นะคะ ท่านี้นะคะไม่ต้องรีบนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าค่อนข้างใช้พลังเยอะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าเราลงไป push up นะคะ ได้ในส่วนของ core body ลุกขึ้นมา jumping plank แล้วก็ push up ขึ้นมา jump ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนคะ ฝนลงเม็ดค่ะ ฝนตกอีกแล้วตอนเช้านะคะ โอเคค่ะ เราไปหลบฝนกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันค่ะ พอฝนตกตอนเช้าไปนะคะ นี่เลยค่ะ อากาศก็เปิดสดใสค่ะ เรามาต่อกันด้วยท่าที่ สิบสอง นะคะ ถ้าใครไหวนะคะ ลงไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำ High Plank ด้วยกันค่ะ High Plank Hold เอาไว้แบบนี้นะคะ สัก สี่สิบ วินาทีหรือ ห้าสิบ วินาทีนะคะ หรือตามที่เราไหวนะคะ นี่เลยค่ะ High Plank นะคะ ก้นไม่โด่งเกินไปนะคะ หรือไม่ drop ก้นลงเกินไปนะคะ หายใจนะคะ อย่าลืมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก โฟกัสไปที่หน้าท้องในส่วนของกลางลำตัวของเรานะคะ ทำไปนะคะ เพราะว่าเราจะได้หน้าท้องสวยๆนะคะสำหรับ high plank เนี่ย เป็นการฝึกร่างกายได้ทั้งทุกส่วนของร่างกาย ต่อไปค่ะ ต่อกันเลยนะคะ โดย low plank ค่ะ ท่าที่ สิบสาม ของเราวันนี้นะคะ low plank หรือว่า elbow plank นะคะ โฟกัสไว้ที่หน้าท้องนะคะ ท่านี้อาจจะเหนื่อยกว่าเมื่อสักครู่นะคะ หรือว่าแล้วแต่ร่างกายของคนนะคะ ให้ลำตัวของเราตรงแบบนี้ไว้เลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก โฟกัสไปจุดใดจุดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ หน้าท้องสวยแล้วนะคะ เป็นการเริ่มต้นหน้าท้องสวย ต่อไปเลยค่ะ ท่าที่สิบสี่นะคะ พักแป๊บ แล้วเราไปท่าที่สิบสี่กันเลยค่ะ ท่าที่สิบสี่นะคะ ท่านี้เลยค่ะ Plank elbow down down ค่ะ ในส่วนหลังๆนะคะ ใกล้จบแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเน้นในส่วนของหน้าท้องกันนะคะ Plank elbow down down นะคะ ท่าที่สิบสี่ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ท่านี้ก็ค่อนข้างหนักใช้ได้นะคะ ให้เราไม่รีบร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ ให้เราโฟกัสไปที่หน้าท้องค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆนะคะ ท่า plank พวกนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของลำตัวนะคะ มากๆเลย อาจจะเหนื่อยนิดนึงสู้นะคะ โอเคค่ะ พักค่ะ โอเคค่ะทุกคนมาถึงท่าสุดท้ายท่าที่สิบห้าแล้วนะคะ ให้เรานอนลงแบบนี้เลยนะคะ เราจะทำท่าที่สิบห้าคือท่า tuck ups ค่ะ ให้นอนลงไปแบบนี้เลยนะคะ มือวางไว้ที่แมทหรือที่เสื่อนะคะ แล้วก็ยกขาลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ได้หน้าท้องแบบเต็มๆเลยนะคะ ท่านี้ก็คล้ายๆกับเรา crunch นะคะ มันก็จะได้ในส่วนของหน้าท้อง abs นะคะ จะได้แข็งแรงด้วยนะคะแล้วยิ่งถ้าเราไดเอทลดไขมันด้วยนะคะ จะได้เห็นกล้ามท้องที่สวยๆชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะบอกว่าเหนื่อยอยู่นะคะ ท่านี้นะคะค่อนข้างใช้ในส่วนของหน้าท้องเต็มๆเลยนะคะ สู้ค่ะ สู้นะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ห้าสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็สุดท้ายจริงๆนะคะ ขอโฮไว้แบบนี้ก่อนจะพักค่ะ เสร็จแล้ว โอเค burn fat กันเลยนะคะ ครบแล้วค่ะ เก้าสิบห้า นาทีนะคะ โดยที่ไม่รวมช่วง warm up แล้วก็ช่วง cool down นะคะ เราจะต้องมา cool down ร่างกายนะคะ คือ stretching ร่างกายนะคะ ทำตามเบลล่าเลยค่ะ ยกขาด้านขวานะคะ ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เอามาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะได้ยืดในส่วนของต้นขาส่วนของสะโพกนะคะ ทำขาขวาก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขาซ้ายค่ะ ยกไปด้านหลังนะคะ ยกมือขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือวางไว้ที่เอวก็ได้นะคะ ให้เรา balance ตัวเองไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาไว้ด้านหน้าค่ะ วางไว้ที่เข่า จะยืดในส่วนของสะโพกในส่วนของต้นขานะคะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้าง workout หนักนะคะ เราจะต้องยืดนะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของร่างกายค่ะ ต่อไปนะคะทำ wide leg แบบนี้เลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้มตัวลงค่ะ เอามือแตะไว้ที่ mat นะคะ ก้มตัวลง ถ้าทำได้นะคะ ต่อไปเราเอามือทั้งสองข้างไปแตะไว้ที่ขาด้านซ้าย และสลับไปที่ขาด้านขวานะคะ จะได้ทั้งส่วนของลำตัว แฮมสตริง ขานะคะ ไปเต็มๆเลย เราจะต้องยืดนะคะ ยืดเหยียดทุกครั้งหลังจากออกกำลังกายนะคะ นอกจากเราจะได้รับประโยชน์แล้วนะคะ แล้วก็เราจะป้องกันไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บนะคะ ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ นี่ ถ้าใครเอาศีรษะนะคะลงได้นะคะ เอาลงไปแตะกับแมทไว้แบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆเป็นการ stretching โยคะนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ side lunge แบบ open hip นะคะ เราจะได้ยืดในส่วนของ inner thighs นะคะ ที่เราออกกำลังกายแบบหนักไปแล้วนะคะ ยืดทั้งส่วนของ hamstring ในส่วนของขาด้านในนะคะ ไปข้างใดข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ต่อไปสลับไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ท่านี้เบลล่าก็ใช้ในการท่ายืดเหยียด stretching ของโยคะกับนักเรียนกับทุกๆคนด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเราได้ work out ได้ยิ่งออกกำลังกาย burn fat แบบ work out แบบเร็วๆไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ได้ยืดเหยียดแบบนี้นะคะ จะรู้สึกฟินมากๆเลยค่ะ ใครอยาก feel good อยากรู้สึกดีแล้วก็ฟินๆนะคะ จะต้องมา cool down กันนะคะ stretching ต่อไปนะคะ เป็น side bend แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของข้างๆลำตัวนะคะ เพราะว่าเราได้ใช้ในการออกกำลังกายไปเยอะนะคะ สลับไปแบบนี้เลยค่ะ side bend แบบนี้นะคะ เราจะรู้สึกในส่วนของสีข้างด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายค่ะ ใครอยากจะค้างไว้นานๆก็ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ขาตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดแขนขึ้นไปแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยืดแขนไปข้างข้างบน หายใจเข้า หายใจออก ครบแล้วขอบคุณมากค่ะ หวังว่าทุกคนได้ burnfat นะคะ อย่างน้อยเราจะได้ไม่รู้สึกผิดนะคะ ถ้าเรากินเยอะเกินไปในส่วนของในช่วงที่เรามาพักผ่อนในช่วงที่ vacation นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน Yeah, we done. เป็นไงบ้างคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ทำช่วงไหนก็ได้ที่ว่างๆนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของชีวิตนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ มารอดูนะคะว่าเบลล่ามีอะไรมานำเสนอกับทุกคนค่ะ ค่ะ และก่อนจะไปในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้นะคะ ที่รีสอร์ทแห่งนี้เลยนะคะ Tree House Villa Koh Yao Noi ค่ะ ขอขอบคุณทีมงานนะคะ แล้วก็ได้มีบรรยากาศที่จะได้มาถ่ายวิดีโอให้กับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย.